เราเคยเป็นคนเละเทะแล้ววันนี้เราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว แล้วเราอยากที่จะแบบเฮ้ย new leader กับทีมเราถูกป่ะทำได้เลย มันเริ่มจากการขึ้นไปเปลี่ยนจากตัวเราเองก่อน ถามทุกคนนี้วันนี้ถ้าเราเดินกลับเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วแค่ intention เรา energy เรามันเปลี่ยนอะแล้วเราเรียกทุกคนมาคุยว่าเฮ้ยขอโทษที่ผ่านมาขอโทษ เริ่มจากการขอโทษก่อน ขอโทษที่เคยทำพลาดไปแบบนั้น วันนี้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำพลาดแบบนั้น มันเลยส่งผลต่อทุกคนให้ทุกคนเป็นแบบนี้พอเราเปิดด้วยการขอโทษก่อนคราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องขายไอเดียว่าโอเค ขอโทษนะที่ที่ผ่านมามันพลาด แต่จุดที่พวกเราจะไปกันมันคือจุดนี้ถูกไหมทุกคนเห็นภาพนี้เดียวกันใช่ไหม ซึ่งถ้าเดียวกัน งั้นวันนี้ทุกคนเรามาตั้งกฎกัน ซึ่งไอ้กฎเนี้ยมันจะเป็นกฎที่รักษาองค์กรของเรา และทำให้ทุกคนต้องทำตามกฎนี้ ให้บริบทนี้มันกลับมาแข็งใหม่เว้ย ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้แล้ว มันอาจจะมีคนที่ไม่ไปต่อกับเราไม่พร้อมรู้สึกติดชิลเหมือนเดิมไม่เป็นไร เขาอาจจะเก่งเขาอาจจะดีแต่เขาแค่อาจจะไม่เหมาะกับเรา แล้วสุดท้ายทีมมันจะค่อยๆเปลี่ยน แต่เริ่มต้นมันต้องเริ่มด้วยตัวเราเอง และบริบทที่เราสร้างให้กับทีมให้มันแข็งแรงให้ได้ก่อน